ก็เป็นเวรกรรมเห็นไหมครับตำรวจหลายๆท่าน
ใช่ไหม เออ
หลายๆนายโดนจับยาบ้านั่นแหละเขาเรียกว่าธรรมชาติลงโทษเดียวแล้วก็ได้ใจเออครั้งนี้กูได้มาล้านหนึ่งรับรองมนุษย์เนี่ยเวลาได้เลี้ยวแล้วนะมนุษย์ตำรวจนะนะผิดออกทางนิดเดียวสิ่งที่คุณคิดว่าคุณรอดสิ่งที่คุณคิดว่าคุณทำแล้วมีใครเห็นผมบอกเลยว่าเทวดาเขาเห็นแล้ววันหนึ่ง
อืม ตำรวจเวลามาทำงานกับโจร
ครับ
คลุกคลีกับโจรมากๆบางทีมันโน้มเอียงไปทางนั้นเลย
ครับ ถูกต้องครับก็เป็นเวรกรรมเห็นไหมครับตำรวจหลายๆท่าน
ใช่ไหม เออ
หลายๆนายโดนจับยาบ้านั่นแหละเขาเรียกว่าธรรมชาติลงโทษอ่าก็ผมบอกเลยว่าถนนที่เขาขีดให้คุณเดินก็ให้ขีดให้เดินให้ตรงเมื่อไหร่ที่คุณเลี้ยวนิดเดียวคุณจะเลี้ยวตลอดมันมีหลายๆเคส
เออ อ๋อ เออ
รุ่นพี่ผมด้วยซ้ำเจ้านายผมผมเคยใส่กุญแจมือมาด้วยทำครั้งแรกเลี้ยวนิดแรกนิดเดียวแล้วก็ได้ใจเออครั้งนี้กูได้มาล้านหนึ่งรับรองมนุษย์เนี่ยเวลาได้เลี้ยวแล้วนะมนุษย์ตำรวจนะนะผิดออกทางนิดเดียวสิ่งที่คุณคิดว่าคุณรอดสิ่งที่คุณคิดว่าคุณทำแล้วมีใครเห็นผมบอกเลยว่าเทวดาเขาเห็นแล้ววันหนึ่งคุณพลาดไม่เกิน
เออ อืม
สิบครั้งหรอก <laughs> ครั้งที่สิบเอ็ดคุณต้องโดนมันจริงๆไม่เกี่ยวกับองค์กรเลยนะฮะมันเกี่ยวกับสันดาน
โดน อ่ะเข้าใจฮะ